ฮัลโหล สวัสดีครับ และนี่คือ Happy Nucha Channel นะครับ หลายๆ คนสอบถามว่าพี่นุชาคะ หนูมีปัญหารอยสิวเยอะมาก รอยดำ รอยแดง จุดด่างดำเยอะมากๆเลย หนูจะสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ตัวไหนได้บ้างที่สามารถช่วยลดรอยปัญหาเหล่านี้ได้อย่างรวดเร็ว วันนี้นุชาก็จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งที่นุชาใช้แล้วชอบหาซื้อได้ตามวัตสัน แต่ตอนนี้จำราคาไม่ได้นะ ไปหาดูกันเองก็คือ นั่นก็คือมาร์คตัว Leader Clinic Regeneration Mask จะเป็นมาร์คหอยทากที่โด่งดังมากๆ ที่สามารถหาซื้อได้ตามวัตสันทั่วไป ตอนนี้มีโปรโมชั่นหนึ่งแถมหนึ่งบ่อยมาก แต่ตอนนี้นุชาไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้ยังมีโปรโมชั่นอยู่หรือเปล่า แต่มีขายแน่นอน แล้วบางสาขาหมดด้วยนะจ๊ะ มาร์คตัวนี้มีคุณสมบัติอย่างไร คุณสมบัติเด่นหลักเลยก็คือช่วยรักษารอยแดงรอยดำสำหรับคนที่มีปัญหารอยสิว แผลสิวที่เราเอามือไปแกะไปโซนอะไรเงี้ย หรือว่ามีจุดด่างดำเยอะมากๆเลย หรือว่าผิวหมองคล้ำก็สามารถใช้ได้ ช่วยทำให้รูขุมขนของเราเนี่ยดูกระชับ แล้วก็เต่งตึงได้ด้วยนะ ผิวทำให้ผิวหนังเต่งตึงได้ด้วย แล้วก็สามารถผลัดเซลล์ผิวที่แบบตายไปแล้วเนี่ยได้หลุดลอกออกได้อย่างรวดเร็ว มาร์คตัวนี้มีส่วนผสมอะไรที่สำคัญก็คือตัวหอยทาก ตัวหอยทากเนี่ยหลายๆคนเนี่ยจะได้รู้จักกันแล้วแหละก็คือตัว snail ตัว snail เนี่ยมีคุณสมบัติหลักๆเลยก็คือที่นุชาค้นพบว่านะ แล้วก็ทดลองใช้เองก็คือ หนึ่ง จะช่วยรักษารอยแดง รอยดำ แต่เน้นๆก็คือรอยแดงรอยดำเนี่ยก็สามารถรักษาได้ แล้วก็ฟื้นฟูแผลแผลเป็นอะที่เราเกิดไม่ว่าจะเป็นการกดสิวบีบสิวหรือว่าลดเลือนริ้วรอยที่แบบว่ารู้สึกว่าเฮ้ยฉันแก่ก่อนวัยหรือว่ายิ้มแล้วมีตีนกาขึ้นเนี่ยสามารถใช้ได้เช่นเดียวกันนะครับ เป็นความมหัศจรรย์ของสารสกัดหอยทากที่เขาอะเอามาใส่ในมาร์คแผ่นนี้ แล้วมาร์คแผ่นนี้เหมาะสำหรับใคร สำหรับนุชาเนี่ยพบว่าเหมาะสำหรับคนที่มีผิวมัน ผิวแห้ง ผิวผสม หรือว่าทุกสภาพผิวยกเว้นอย่างเดียวก็คือผิวที่ยังเป็นสิวอยู่ สำหรับคนที่เป็นสิวอยู่เนี่ยมาร์คตัวนี้นุชาเคยรีวิวไปแล้วชุดเอ่อครั้งแรกเนี่ยจะน่าจะเต็มเอ่อจำไม่ผิดน่าจะเป็นซองสีฟ้าแต่จำชื่อไม่ได้แล้วว่าเป็นเอ่อรุ่นอะไรหรือว่าอะไรยังไงเนี่ยก็ลองย้อนเข้าไปดูคลิปที่นุชาได้ได้รีวิวไป แต่ตัวเนี้ยเหมาะสำหรับคนที่สิวหายแล้ว แล้วก็ต้องการลดรอยดำรอยแดงรอยสิวหรือว่าผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสหรือว่าผิวที่มีแนวโน้มเป็นสิวหลายๆคนถามมาอีกว่าเฮ้ยพี่นุชาคะถ้าหนูเนี่ยหายเป็นสิวแล้ว แล้วทีเนี้ยมันยังขึ้นเม็ดสองเม็ดสามเม็ดอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้ไหมเอ่อนุชาก็ตอบตรงๆนะนุชาเนี่ยแนะนำให้ test ดูก่อนว่าเฮ้ยเราสามารถใช้ได้จริงๆหรือเปล่า วิธีการ test ของนุชาก็คือค่อนข้างที่จะประหลาดนิดนึงนะแต่ก็ใช้ได้ผลสำหรับคนอื่นและตัวเองที่นุชาแนะนำไปก็คือเอ่อฉีกซองมาร์กหรือว่าใช้กรรไกรตัดซองมาร์กแล้วก็บีบน้ำของเราเนี่ยบีบน้ำมาร์กเนี่ยลงบนนิ้วมือแล้วก็ test ผลิตภัณฑ์เนี่ยบริเวณที่เอ่อเราต้องการทดสอบว่าเราจะแพ้หรือเปล่า แล้วก็ถ้าสมมติว่ามันผ่านไปสักหนึ่งวันเนี่ยไม่แพ้ วันต่อไปแล้วก็สามารถใช้มาร์กได้ วิธีการมาร์กของนุชาง่ายๆเลยก็คือใช้เป็น sleeping mask แต่ไม่ใช่แบบว่ามาร์กไปแล้วก็นอนไปเลยนะ ก่อนนอนเราจะมาร์กแล้วก็ ออกดึงแผ่นมาร์กออกแล้วก็นวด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 ผิวหน้าแล้วก็นอนไปเลย ก็จะช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื่นขึ้นทันทีหลังจากที่มาร์กเพราะว่ามาร์กตัวนี้มันจะค่อนข้างที่จะชุ่มชื่น แล้วก็มีความหนืดๆนิดนึง แล้วก็ผิวหน้าของเราเนี่ยเหมือนเหมือนจะเป็นยางๆอ่ะหนึบๆอ่ะนิดนึง แล้วก็ตื่นมาอาจจะรู้สึกหน้ามันๆหน่อย แต่ก็ไม่ทำให้เกิดการอุดตันเพิ่มขึ้นนะครับสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายมากๆจริงๆเนี่ยหรือว่าแพ้สารสกัดจากหอยทากหรือว่าสารสกัดจากอื่นๆที่มาร์กเนี่ยเขาใส่เข้าไปเนี่ยควรที่จะอ่านส่วนผสมให้ชัดเจนก่อนที่จะใช้นะครับสำหรับคนที่ผิวรู้สึกว่าเฮ้ยฉัน strong ว่ะฉันใช้ได้แน่นอนเนี่ยสามารถใช้ได้เลยอ่ะลองดูสามารถใช้ได้นะครับเขาบอกว่าเอ่อ คุณสมบัติหลักๆที่เขาเขียนด้านข้างหลังมาร์กนะครับนุชาจะอ่านให้ทุกคนเข้าใจนะครับคือแผ่นมาร์กเพื่อผิวหน้ามีริ้วรอยรอยดำจากสิวพัฒนาคิดค้นจากแพทย์เกาหลีเอ่อ Leader Clinic แสงแดดมลภาวะทำร้ายผิวให้อ่อนแอแห้งกร้านมีริ้วรอยคืนความสมบูรณ์ของผิวด้วย Leader Clinic Generation มาร์กที่สารสกัดจากหอยทากแล้วก็บำรุงผิวให้ริ้วรอยดูลดลงช่วยเสริมสร้างประสิทธิภาพในการผลัดเซลล์ผิวลดเลือนรอยด่างดำจากสิวฟื้นฟูผิวให้กระจ่างใสเรียบเนียนผิวสุขภาพดีวิธีการใช้ก็คือนุชาใช้นุชาจะอ๋อรีวิวในส่วนของนุชานะครับก็คือล้างล้างหน้าให้สะอาดก่อนนอนเช็ดหน้าให้แห้งแล้วก็วางฉีกซองมาร์กเนี่ยแล้วก็เอามาร์กเนี่ยเป็นแผ่นขาวๆเนี่ยมาเข้าไปมาร์กทิ้งไว้ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีห้าม มาร์กจนแผ่นมาร์กแห้งติดผิวนะไม่ไม่ทำแบบนั้นนะครับเอามาร์กออกแล้วก็นวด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 ถ้ามันเหลือจากแผ่นมาร์กเนี่ยนุชาก็ใช้เป็นโลชั่นเลยจ้าโลชั่นก่อนนอนก็คือทาคอทาแขนทาแข้งทาขาทาเท้าอะไรเงี้ยวนไปทำให้ผิวของเราเนี่ยกระจ่างใสได้อย่างครอบคลุมทั้ง body เลยก็เป็นความมหัศจรรย์และความขี้งกของส่วนตัวที่นุชาทำอยู่ก็สำหรับคนที่ใช้แล้วใช้ดีใช้เรารู้สึกยังไงรอยด่างดำดูจางลงไหมก็สามารถรีวิว ได้ใต้คลิปเพราะว่านุชาเนี่ยพบว่ามันเลิศจริงๆนะโอเคเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกที่เอ่อที่ใช้เลยแล้วกันเอาเป็นว่าสำหรับคนที่เห็นผลจริงๆหรือว่าใช้แล้วรู้สึกว่ามันเป็นยังไงมันแพ้มันคันมันอะไรมัน bright สิวหายมันช่วยรักษาสิวด้วยนะสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เพื่อที่สำหรับคนที่สนใจเนี่ยสามารถเอาไปใช้แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการการตัดสินใจอยู่วันนี้นุชาขอตัวลาไปก่อนนะครับเรามาเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกด subscribe ด้วยนะเพราะว่าคลิปหน้าเนี่ยนุชามีผลิตภัณฑ์เจ๋งๆเด็ดๆมาให้ทุกคนเนี่ยได้ดูแล้วก็ไปตัดสินใจเลือกใช้กันดูนะครับวันนี้คุณนุชาขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายเย้ เย้บ๊ายบาย